ขอถามคำถามสุดท้ายครับ
ครับผม
ชอบไหมครับ
ชอบมากครับตอนนี้ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนความรู้สึกด้วยเปลี่ยน ก็ยอมรับนะครับว่า รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะครับแล้วก็ พอใจกับการเปลี่ยนในครั้งนี้ ครับผม
สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิส1997 นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับรถที่มีอายุการใช้งานเกิน 20 ปีนะครับกับช่วงล่างเซตใหม่นะครับของ old man emu นะครับมาดูกันนะครับว่าคันนี้ผมจัดเซตอะไรไปบ้างนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi นะครับตัวStrada 4 Wheel นะครับ4ประตูนะครับผมจัดเซตคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่วงล่างตัว Nitro Charger Sport นะครับ คันนี้ full set นะครับด้านหลังก็จะมีการเปลี่ยนแหนบนะครับตัวนี้ก็คือเป็นแหนบ medium load นะครับสามารถขับรถเปล่าอย่างนุ่มนวลนะครับแล้วก็สามารถที่จะบรรทุก สัมภาระได้นะครับเป็นแหนบ progressive นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 2 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นขับรถเปล่าหรือว่าบรรทุกก็ขับได้ดีนะครับกับโช้คตัว Nitro Charger Sport ด้านหน้าผมจัดเซต เป็น โช้คอัพ Nitro Charger Sport พร้อมกับ torsion bar นะครับอายุรถ 20 กว่าปีนะครับชุด torsion bar หรือว่าแหนบบิดเนี่ยนะครับมันก็จะมีการล้ากันไปนะครับทีนี้ถ้าจะให้สมบูรณ์ถ้าจะให้ดีนะครับตัว torsion bar ควรเปลี่ยนนะครับแหนบถามว่าแหนบจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า1อายุการใช้งาน นานแล้วนะครับแล้วก็ค่า K นะครับที่มาจากเซตเดียวกันเนี่ยนะครับมันจะให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ไม่ว่าคุณจะขับบน on-road หรือ off road นะครับตัว Nitro Charger Sport ตัวนี้เอาอยู่นะครับทุกสภาพถนนนะครับอายุการใช้งานยาวๆเลยนะครับการรับประกันโช้คอัพตัวนี้นะครับรับประกัน3ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับผมคุณลูกค้าขับได้เลยครับไม่ว่าคุณจะขับเหนือล่องใต้นะครับเซลขับเดือนหนึ่งเป็นหมื่นกิโลขับเลยครับ3ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับเพราะว่าโช้คตัวนี้นะครับได้ขึ้นชื่อว่าโช้คอัพที่มีคุณภาพสูงนะครับทน นะครับผมต่อการใช้งาน อย่างยาวนานนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับระบบช่วงล่างมีอะไรบ้าง ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปขับทดสอบพร้อมกับลูกค้าเลยครับตามไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ผมมา test นะครับระบบช่วงล่างของ old man emu ตัวนี้อยู่ในตัว Mitsubishi นะครับ Strada นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ 4 เป็น Grand ใช่ไหมครับลูกค้าเขาเรียก Grand ตัวขับ 4 นะครับช่วงล่างเป็นตัว Nitro Charger Sport Full Set นะครับคันนี้ก็ด้านหน้าเปลี่ยน torsion bar นะครับกับโช้คอัพตัว Nitro นะครับด้านหลังเป็นตัวแหนบของ old man emu ตัวนี้เป็น medium load นะครับ ก็เป็นแหนบ จำนวน 6 แผ่น นะครับตัวนี้ก็จะ ให้ความ นุ่มนวลแล้วก็ยังสามารถที่จะบรรทุกได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น progressive ก็คือ สามารถที่จะบรรทุกได้นะครับแล้วก็ขับรถเปล่าเนี่ยนิ่มนวล นะครับนุ่มนวลนะ <laughs> แต่นี่ผม test คือ feel ลมผมก่อนหน้านี้คือไม่ได้ test ขับนะครับสำหรับตัวโช้คเดิม โช้คเดิมๆมาจากโรงงานเลยใช่ไหมครับตอนแรก
ใช่ครับตอนนั้นเป็นโช้คเดิมโรงงาน
โช้คเดิมแล้วก็ความสูงรถนะครับได้ปรับขึ้น นะครับ ตัวนี้คือมัน full set มันมาพร้อมกับแหนบนะครับช่วงระยะ run-in ของตัวสปริงนะครับแหนบหรือว่าเป็นตัว torsion bar เนี่ยมันก็จะมีระยะ พอประมาณนึงนะครับก็คือการนวดให้มัน run-in ให้มันเข้าตัว ตัวนี้ความรู้สึก เป็นยังไงครับลูกค้า
ดีขึ้นเยอะครับ ตัวของเดิมเนี่ยจะรู้สึกว่าจะย้วยแล้วก็ จะอ่อนกว่านี้เยอะครับเวลาเข้าโค้งนี่จะรู้สึก การเบี่ยงของรถนี่ค่อนข้างสูงมากครับ
เพราะว่าประกอบกับคือรถลูกค้ามันเพิ่มความสูงมาแล้วนะครับนิดนึง
อ่า
ด้านหน้ามีการปรับ torsion bar มันก็จะประมาณนั้น นะครับ
รู้สึกอันเดิมเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยจะรู้สึกแบบ ยังกลัวนิดนึงแต่ว่าอันนี้ตัวพอเปลี่ยนใหม่แล้วรู้สึกว่าแบบ มันเข้าโค้งมั่นใจขึ้นเลยเนี่ย
หลังจากนี้ลูกค้าก็จะเดินทางเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดินทางไกลกว่านี้
เอาคันนี้ใช่ไหมครับ
รู้สึกว่าเทสรถ
ได้เมื่อวาน ผมเช็คดูความปลอดภัยระบบอื่นๆก็ อยู่ในค่ามาตรฐาน นะครับ แต่แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือยางเนาะ
น่าจะเป็นยางอะไรครับ
ตัวนี้ผมดูจากซุ้มล้อนะครับแล้วก็ขนาดยางเดิมตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ15นะครับยาง อัพขึ้นได้คือจากสายตาที่มองนะครับอัพได้ถึงยาง33ได้ครับยางขอบ16 285 75 R16 พวกนี้ ผมว่าได้นะครับเพราะว่าระยะเหลือๆจากซุ้มล้อหน้า ทีนี้ก็มาไล่ออฟเซ็ตนะครับทีนี้ว่าผมว่าล้อน่าจะโผล่ อีกนิดนึงนะถ้าชอบเพราะว่าตอนนี้ยังเหลือเยอะ นะครับที่ล้อโผล่ด้านนอกก็ ออฟเซ็ตประมาณ-5 -10 น่าผมว่าน่าจะใส่ได้ น่าจะลงตัวพอดี คือ อายุการใช้งาน ครับ ถ้าเป็นแบบเลือดโอแมนเลยครับเลือด ARB เนี่ยกลุ่มลูกค้าที่ใช้เนี่ยคือเขาใช้จนลืมนะครับ คือเราใช้งานปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปทำแบบไปเล่นกันพวกนี้นะครับ คือถ้าใช้งานปกติเนี่ยคืออายุการใช้งานของแบรนด์ old man emu เนี่ย จะยาวมาก
ครับ
<laughs> ยาวจนลืมแล้วก็ คุณภาพ ผมว่าไม่น่าจะมีใครกล้ารับประกัน เหมือนโอแมนนะ ตัวนี้ลูกค้าใช้ได้อย่างสบายใจเลยครับ คือ feeling อารมณ์ของเอกลักษณ์ของโช้คแต่ละแบรนด์มันก็จะมีเอกลักษณ์ครับผมคุณภาพ ทีนี้เรามาพูดถึงคุณภาพ <laughs> คุณภาพตัวนี้คือใช้ไปเลยครับ3 ปี ไม่จำกัดระยะทางนะ
ครับ
คือตัวนี้เหมาะสำหรับโช้ครถที่เหมาะสำหรับรถที่ใช้งานหนักๆอย่างรถเซลล์ที่ต้องเดินทางพวกนี้คือผมแนะนำเลย คุณขับไปเลยครับ3 ปีเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดระยะทาง
ครับ
ครับ เพราะว่าทำไมเขากล้ารับประกันขนาดนี้ เปอร์เซ็นต์การเคลมทั่วโลกไม่ถึง 1%ครับ นะของแบรนด์ old man emu เนี่ยคือขายทั่วโลกครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับตัวโช้คของเรานะครับผมไม่ได้ใส่ได้เฉพาะตัว off road นะครับ on road ก็สามารถใช้ได้นะครับผมสำหรับรถที่ขี่ในเมืองถนนดำนะครับผมก็ใช้ได้ครับเพื่อเพิ่ม feeling ในการขับนะครับผมที่นุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มสมรรถภาพนะครับที่ดีขึ้นนะครับผม
สมรรถเทศทางภาพ
สมรรถภาพทางเพศ <laughs> โอเคครับผมในตอนนี้นะครับลูกค้าจะทำการ test นะครับ
ครับ นิ่มเยอะ
นิ่มเยอะใช่ไหมครับ
ดีขึ้นเยอะเลย
ถ้าเดิมๆนะครับมิตซูถ้ายกสูงเนี่ย เวลาเปลี่ยนเลนหรือว่าแซงแล้วจะกลับคืนเนี่ย จะค่อนข้างเหนื่อย <laughs> ลองแซงดูครับก็คือ แรงเบี่ยงที่มันเปลี่ยวก้านข้างเนี่ยมันจะต่าง ขับโหดกว่านี้ได้นะครับ แบบ คือโช้คเนี่ยมันเอาอยู่
แค่นี้ก็รู้แล้วฮะแล้วเดิมๆนี่จะเวลาแบบแซงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเหวี่ยงนิดนึง
จะเบี่ยง
จะเหวี่ยงแล้วก็เอ็น อัตราเอียงก็ค่อนข้างเยอะ
ครับมันก็จะมีแบบว่าแซงขวานะครับ
ครับ
พอดึงกลับซ้ายเนี่ยต้องประคองรถนะครับกลัวมันออกซ้ายเกิน <laughs>
ใช่
เป็นไงบ้างครับจังหวะโค้งเมื่อกี้
จังหวะโค้งดีเลยฮะ ดีกว่าอันเดิม เยอะเยอะมากครับ
ขับโหดได้กว่านี้อีกครับ <laughs> โค้งเข้าโหดได้กว่านี้อีกครับ
เออ
เดี๋ยวก็ชินครับเดี๋ยวก็ชินก็คือชินกับเขาเรียกอะไรชินกับประสิทธิภาพของมันเดี๋ยวก็จะขับเร็วขึ้น
เพราะว่ายังชินกับอันเดิมอยู่ครับเวลาเข้าโค้งหรืออะไรจะ
ครับผม
ยังมีหวั่นๆนะครับ
ค่อนข้างเนี่ย ยังมีวันเนี่ย เวลาโค้งอย่างโค้งเมื่อกี้ปกติก็เข้าประจำอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่ารอบนี้ มันถ้าเข้าเดี๋ยวมั่นใจขึ้นเยอะ จากอันเดิมก็คือต้องผ่อนคันเร่งแบบ ปล่อยคันเร่งเลยฮะแล้วก็เข้า โค้ง อันนี้รู้สึกว่าเวลาเหยียบ ก็ยังรักษาความเร็วได้คงที่ ในการเข้าโค้งแต่ว่าความเร็วได้เยอะขึ้น ในการเข้าโค้งอะไรเงี้ย
ครับก่อนจะถึง ร้านของเรานะครับผมขอถามคำถามสุดท้ายครับ
ครับ
ชอบไหมครับ
ชอบมากครับอันนี้ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนความรู้สึกด้วยเปลี่ยน ก็ยอมรับนะครับว่า รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะครับแล้วก็ พอใจกับการเปลี่ยนในครั้งนี้ ครับผม
ครับหากท่านสนใจนะครับที่อยากจะทำช่วงล่างเหมือนกับคันนี้นะครับมีรถคู่ใจนะครับที่อยู่กับเรามานานนานนะครับผมอยากจะทำให้เขาสักหน่อยนะครับทำช่วงล่างเปลี่ยนช่วงล่างให้เขาขับดีขึ้นนะครับก็สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 ศูนย์บริการรถยนต์อุบลเซอร์วิส1997 เปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ARB อุบลนะครับมีผลิตภัณฑ์สินค้าให้คุณเลือกนะครับมีโชว์รูมให้คุณเข้ามาเลือกชมอุปกรณ์นะครับมาสัมผัสอุปกรณ์คุณภาพอุปกรณ์พรีเมียมนะครับเนื้องานเป็นอย่างไรบ้างก็เชิญที่ช็อป ARB อุบลนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube นะครับอุบลเซอร์วิส1997 Channel เพจอุบลเซอร์วิส1997 เพจ ARB อุบล 4x4 Accessory 2 นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ